สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ 30 ธันวานะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ลอตเตอรี่ออก มาดูซิวันนี้ทานอะไรกันบ้าง มีช็อกโกแลต ร้อนนะคะ อ๋อไม่ใช่โกโก้ร้อนค่ะ มีคุกกี้สิงคโปร์ กล้วยน้ำว้า